หนูเป็น เอฟ ซี ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะ
มาเรียนกันต่อเลยนะครับนะหนังสือ Upbeat ห้า ม ห้า นะครับ หน้าที่ ห้าสิบห้าแหมมีเลขห้าหมดเลย ข้อ สี่ ใหญ่นะครับ ก็บอกว่า fill in นะครับ ก็ให้นำคำศัพท์เหล่านี้เติมลงไปนั่นเองนะครับ คือคำว่า pay slip pay slip ก็คือสลิปเงินเดือนนะครับนะ apply นะครับแปลว่าสมัครหรือแปลว่าประยุกต์นะครับ dismiss นะครับแปลว่าให้ออกนะครับนะ ให้ออก ดูให้ดีนะครับนะตรงนี้แปลคล้ายๆกันมากเลยนะครับ dismiss นะครับให้ออก employ unemployed นะครับแปลว่าตกงานอ่า vacancy นะครับแปลว่างานว่าง resign แปลว่าลาออกนะครับนะอันนี้ให้ออกอันนี้ลาออกไอ้ promotion นะครับแปลว่าเลื่อนตำแหน่ง และก็ retire retire แปลว่าเกษียณ หรือแปลว่าถอนตัวออกมาซะก่อน โดยไม่ใช่ไล่ออกและลาออกนะครับนะคล้ายๆกันนะครับสามอย่างนี้ ดังนั้นมาแปลกันเลยนะครับ ผมข้อ A นะครับข้อหนึ่ง A คุยกับ B A บอกว่า have you found a job yet? เธอหางานได้แล้วหรือยัง B ก็เลยว่า I applied to join the army but I haven't heard anything yet. ฉันได้สมัครงานไปแล้วนะครับในงานกองทัพบกนะครับนะ แต่ฉันก็ I haven't heard anything yet ฉันก็ไม่ได้รับไม่ได้รับข่าวคราวอะไรเลยนะครับ ความคืบหน้าอะไรเลยแหมแปลเร็วเกินไปลิ้นพันกันเลยครับผม ดังนั้นมาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สอง A บอกว่า is your brother still ตรงนี้ให้ใส่คำว่า unemployed นะครับ unemployed เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีนะครับ จะได้เห็นชัดเจน unemployed ตัวนี้นะครับ แปลว่านะครับพี่ชายหรือน้องชายของคุณนั้นยังตกงานอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ให้ตอบ unemployed B ก็เลยว่า no นะครับ ไม่ได้ตกงานแล้วนะครับนะ there was a ตรงนี้นะครับ ผมให้เติมคำว่า vacancy นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีตำแหน่งตำแหน่งงานว่างอยู่นะครับผมแล้วก็ at the local factory นะครับ ที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งแถวแถวแถวบ้านนะครับ local local แถบอ่าท้องถิ่นนะครับนะดังนั้น so he is working there now แล้วก็เขานะครับไปทำงานที่โรงงานแห่งนั้นแล้วนะครับนะไม่ได้ตกงานแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า vacancy นะครับ vacancy ข้อที่สามต่อนะครับ A บอกว่า have you heard John from sale was ตรงนี้ให้ใส่คำว่า dismiss นะครับ dismiss แปลว่าให้ออก หรือไล่ออกก็ได้นะครับนะให้ออกไล่ออก นะครับ ก็แปลว่าคุณได้ข่าวแล้วยังนะครับ จอห์นนั้นจอห์นนะครับ ได้ถูกไล่ออกจากการเป็นเซลล์แล้วนะครับ หรือให้ออกแล้ว B ก็เลยบอกว่า no ฉันยังไม่ได้ทราบข่าวเลยนะครับนะ He just นะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า retire นะครับ retire ฟังด้วยดีนะครับนะเขาบอกว่าได้รับข่าวคราวแล้วยังจอห์นนั้นนะครับ ถูกให้ออกหรือถูกไล่ออกจากการเป็นเซลล์ B บอกว่า no ไม่เลยนะครับ he just retired เขาแค่เกษียณหรือเขาแค่เขาแค่แค่ขอลาถอนตัวออกมาก่อนกำหนดเวลานะครับ retire เดี๋ยวให้ตอบว่า retire นะครับนะ No นะครับ he just retired early นะครับนะ retire early ก็คือเกษียณออกมาก่อนกำหนดนะครับนะเช่นกำหนดอายุ หกสิบ แต่เขาออกมาตอนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรก็ว่าไป so he can spend more time with his family ดังนั้นเขาก็สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวได้นะครับนะเพราะว่าเขาลาออกจากงานมาแล้วเกษียณมาแล้ว หรือถอนตัวออกมาเสียก่อน หรือ early ออกมาก่อนกำหนดนะครับนะไม่ใช่ลาออกอีกนะครับ เพราะลาออกมีคำว่าอ่า resign ตัวนี้นะครับลาออก โอเคนะครับ ไปต่อ ข้อที่สี่ครับ I can't believe I didn't get that promotion ตรงนี้ใส่ว่า promotion นะครับ ฉันไม่เชื่อตัวเองเลยนะครับ ว่าฉันจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนอ่าตำแหน่งงานอะไรต่างๆนะครับ B ก็เลยบอกว่า you should resign and look for another job <laughs> ตรงนี้แปลกเหมือนกันนะครับนะ คนแรกบอกว่าฉันไม่เชื่อเลยว่าฉัน อ๋อ ฉันไม่ได้โทษทีครับ เออ ฉันไม่ได้โทษทีครับแหมโอเค match กันอยู่ คุณครูลืมดูครับว่า didn't โทษทีครับ แปลว่าฉันไม่เชื่อเลยนะครับ ว่าฉันไม่ได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนไม่ขึ้นเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ ไปพูดกับ B B ก็เลยว่า you should resign and look for another job ให้ใช้ resign ตัวนี้นะครับ เพื่อนคนนี้ก็ดีเหลือเกินนะครับนะบอกว่าในเมื่อไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแล้วเธอควรที่จะลาออกไปหางานใหม่ <laughs> เอาตามนั้นก็แล้วกันนะครับนะคุณครูแปลตามเนื้อเรื่อง ข้อที่ห้าครับ A บอกว่า How is your new job going Sam Sam งานใหม่ของเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ go อ่า your job going นะครับ is going ก็คือเป็นไปด้วยดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับนะ B ก็เลยว่า it's great โอเค เป็นไปด้วยดีนะครับ เพื่อนไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น I can't wait to get my first ตรงนี้ให้ตอบว่า pay slip นะครับ ตรงนี้นะครับนะคุณครูแปลสำนวนของคุณครูนั่นก็น่าจะหมายถึงว่า ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าฉันไม่สามารถคอยที่จะรับสลิปเงินเดือนนะครับนะ แปลความหมายน่าจะหมายถึงว่า แซมไปทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้องรับสลิปเงินเดือนนะครับนะพอเพื่อนถามว่างานใหม่ของเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้างแซมก็เลยบอกว่าดีมากทีเดียวเพราะฉันไม่ต้องรอสลิปเงินเดือนนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะในความหมายของคุณครูนะครับ แปลประมาณนั้น โอเคนะครับ ไปต่อข้อห้า ข้อห้าค่อยเติมคำว่า for คำว่า as แล้วก็คำว่า in ลงไปนะครับนะในประโยคต่อไปนี้ ดังนั้นมาดูกันนะครับ ข้อหนึ่ง I like to apply for the post นะครับ ฉันอยากจะสมัครงานอ่าเป็นพนักงานไปรษณีย์นะครับ post ในที่นี่ ข้อสองนะครับ I have work ตรงนี้ as นะครับ ตอบ as work as a singer since twenty ten ฉันได้ทำงานนะครับนะ have work เนี่ยทำงานมาแล้วเป็น present perfect นะครับ โดยเป็นนักร้องนะครับผมมาตั้งแต่ปีคศ สองพันสิบ as ตรงนี้นะครับเติม as แปลว่าในฐานะนะครับ as How long have you worked ตรงนี้ in นะครับนะ work in แปลว่าทำงานในอาชีพ accountant accounts นะครับในงานพนักงานบัญชี คุณทำงานพนักงานบัญชีมานานเท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงนี้ตอบ in ข้อที่สี่ก็ตอบ in เหมือนกันนะครับ fill in this application form นะครับ ให้กรอกใบสมัครนี้นะครับนะ fill in ข้อที่หกครับ underline the correct words check in your dictionary make sentences using the other words ให้ขีดเส้นใต้นะครับคำศัพท์ที่ถูกต้องแล้วก็ให้เช็คดูในพจนานุกรมนะครับ แล้วก็แต่งประโยคด้วยอาจจะใช้คำอื่นเสริมเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ แปลว่าประมาณนั้น นั่นก็คือเขาให้สองคำมาเลือกนะครับนะให้นักเรียนเลือกเอาคำที่ถูกต้องคำที่ถูกต้องตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณครูเฉลยให้เนี่ยอาจจะบอกแนวกว้างๆนะครับนะว่ามันจะเป็นเพราะคำแปลมากกว่านะครับนะแล้วก็คำที่นิยมใช้มากกว่านะครับสองคำนี่บางข้ออาจจะถูกหมดทั้งสองคำเลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าตามที่นิยมใช้ก็แล้วกันนะครับนะไม่ได้บอกละเอียดว่าทำไมคำนี้ถึงได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์คำนี้ถึงได้ผิดนะครับ เช่นข้อที่หนึ่งนะครับ I haven't had a wage กับ a pay นะครับ rise for four years นะครับจะใช้เป็น wage ก็ได้เป็น pay ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดก็คือ pay นะครับนะ I haven't had a pay ก็หมายความว่าฉันไม่ได้รับเงินเดือนขึ้นนะครับนะ rise แปลว่าขึ้น มาเป็นเวลาสี่ปีแล้วนะครับนะครับ ดังเหตุผลดังกล่าวนะครับนะคุณครูจะเฉลยสั้นๆนะครับ ว่าตอบว่า pay นะครับ เหตุผลก็คือนิยมใช้คำนี้มากกว่านะครับนะข้อที่สองครับ until he จุดจุด more experience there is no chance of him getting a better job.
อ่า until he gains ตอบ gain นะครับนะ gain ตรงนี้เอาตามคำแปลนะครับนะตอบว่า gain เพราะ gain แปลว่าได้รับนะครับ ส่วน win แปลว่าชนะ win นี่เขาจะใช้ในกรณีที่ได้รับรางวัล ในกรณีที่ชนะการแข่งขันนะครับ ดังนั้นในที่นี้คือได้รับประสบการณ์นะครับ ก็ต้องใช้ gain นะครับนะ เอาเป็นว่าข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถึงได้ตอบว่า gain ก็แปลว่าไม่มีโอกาสสำหรับเขาเลยนะครับนะในการที่จะได้งานที่ดีกว่านี้จนกระทั่งว่าเขาต้องมีประสบการณ์ให้มากกว่านี้ ต้องไปแปลประโยคหลังก่อนนะครับนะถึงจะมาแปลประโยคหน้า จะได้ความหมายง่ายกว่า โอเคนะครับ ไปข้อที่สามก็ Sarah is a teacher ซาร่านะครับเป็นคุณครู by by ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะซาร่าเป็นคุณครูโดยโดย job โดยงานโดยงานนี่มันแปลแล้วมันขัดขัดนะครับ ต้องตอบว่า by profession นะครับก็คือโดยอาชีพนะครับ โดยอาชีพแล้วนะซาร่าเป็นคุณครู งานนี้ก็คืองานทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ profession แปลว่าอาชีพอาชีพครูนะครับนะไม่ใช่งานครู แต่ถ้าเขาบอกว่าให้เลือกงานต่างๆ jobs นะครับ งานต่างๆเช่น teacher nurse อันนี้ได้นะครับ หัวข้อของคำว่า job ได้ ต่อไปข้อที่สี่ครับ Eve want to make herself ระหว่าง career กับ employment นะครับ in the music industry ก็ให้ตอบว่า career นะครับ ก็โดยคำแปลเหมือนกันนะครับนะตรงนี้ เพราะ employment นะครับแปลว่าการจ้าง แต่ career แปลว่าอาชีพ ดังนั้นก็ตอบอาชีพดีกว่า Eve นั้นต้องการที่จะทำนะครับ อาชีพของตัวหล่อนเองนะครับ โดยการทำในโรงทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการอุตสาหกรรมดนตรีนะครับนะ ก็ใช้เป็น career แล้วก็สุดท้ายก็คือ Jack works for sale นะให้ตอบ company นะครับนะ เพราะว่า company คือบริษัทนะครับ industry นะครับอ่าก็คือโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการอุตสาหกรรมเซลล์ในที่นี้นะครับพนักงานขายนะครับเซลล์ก็จะเกี่ยวกับบริษัทนะครับนะซึ่งนิยมใช้คำนี้เอาเป็นว่าเอาคำแปลที่มันมีความหมายได้สมบูรณ์กว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับว่าคำไหนถูกต้อง คือแปลแล้วได้ความหมายกว่าแจ็คนะครับต้องการเป็นเซลล์ขายสินค้าในโรงงานในบริษัทนะครับ company โอเคครับผมไปต่อนะครับผมนั่นก็คือ work เอ่อ word formation ก็คือการทำคำศัพท์นะครับนะให้เป็นคำคุณศัพท์ และก็คำอ่าอ่าทำคำกริยาให้เป็นคำคุณศัพท์อ่าแปลอย่างนี้ดีกว่านะครับนะเพราะว่าเขาวงเล็บไว้แล้ว นั่นก็คือนะครับคำกริยาเช่นคำว่า imagine นะครับ ซึ่งแปลว่าจินตนาการนะครับนะใส่ able เข้าไป ก็จะกลายเป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าเป็นคนมีจินตนาการนะครับ ก็คือ imaginable นะครับ และคำว่า sense นะครับ แปลว่าสัมผัสหรือแปลว่ารู้สึกนะครับ ก็เป็น sensible นะครับ แปลว่าเป็นคนที่มีไวต่อความรู้สึกนะครับ เป็นคนอ่าไวต่อความรู้สึก หรือว่าเป็นคนมีความรู้สึกอ่ามีความมีประสาทสัมผัสที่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 ไวนะครับ ที่อ่าแหมแปลยังไงดี sensible เนี่ย sensible sensitive เหมือนกันนะครับนะเป็นคน sensitive อ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราเข้าใจกันดีนะครับ อธิบายเป็นไทยยากเหมือนกันนะครับ impress นะครับผม impressive นะครับก็คืออ่าเป็นคนที่อ่ากดดันนะครับนะ impressive ต่อไปนะครับ please นะครับก็เป็น please เติม ed นะครับ please เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าโปรด แปลว่ากรุณาถ้า pleased เติม ed แปลว่าเบิกบานนะครับ เป็นที่โปรดปราน ส่วน please เติม ing นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แปลว่าโปรดปรานเป็นที่พอใจนะครับ ใช้กับสิ่งของนะครับ แต่ถ้า ed ใช้กับบุคคล โอเคนะครับ ดังนั้นเราลองมาเติมกันเลยครับผม ข้อที่หนึ่งครับ you should uh, you have to be creative to be an artist artist ครับคุณควรจะเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเป็นศิลปินหรือนักศิลปะนะครับ หรือจิตรกร ข้อที่สองนะครับ Sam can't find เออนะครับ suit เขาให้มาแล้วนะครับตัวตีนะเขาให้คำมาแล้ว เราก็ใส่เป็น suitable นะครับ ใส่ A B L E เข้าไปนะครับ A B L E นะครับ แซมนั้นไม่เป็นคนที่เหมาะเลยกับงานนี้นะครับนะ can't find อ๋อแซมไม่สามารถหางานที่เหมาะกับเขาได้นะครับแปลว่าอย่างนั้นนะครับ a suitable job ข้อที่สามครับผม Tom is brilliant at making any subjects นะครับ comprehend ตรงนี้นะครับให้ให้ใส่เป็น comprehensible นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ sible comprehensible แปลว่าเข้าใจง่ายนะครับผมนั่นก็คือทอมนั้นเป็นคนที่เก่งนะครับนะเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะครับนะ brilliant ในการที่จะทำให้เรื่องต่างๆนะครับ subject ในนี้แปลว่าเรื่องเรื่องต่างๆนั้นให้เด็กนะครับสามารถเข้าใจได้ง่าย small children นะครับเด็กเล็กๆนะครับสาสามารถเข้าใจได้ง่ายก็คือเป็นครูสอนโรงเรียนปฐมวัยอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะแล้วก็นำมาสรรเสริญว่า Tom is brilliant at making any subjects comprehensible นะครับ to small children แปลว่าทอมนั้นนะครับเป็นคนที่เก่งนะครับในการที่จะ อธิบายนะครับเรื่องต่างๆให้กับเด็กเล็กๆเข้าใจได้ง่ายยิ่งดียิ่งขึ้นประมาณนั้นนะครับ ตอบ comprehensible นะครับ comprehensible comprehensible นะครับ dible ไปข้อสี่ต่อนะครับผม นั่นก็คือ behind อ่ะ being แหมวันนี้คุณครูเป็นยังไงอ่านผิดเรื่อยเลย Being a teacher is always นะครับการเป็นครูนั้นจะต้องมีอะไรนะครับ เขาให้ interest มาแล้ว ตรงนี้นะครับผมเขาให้ใส่อ่า ed กับ ing นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ ing นะครับนะ Being a teacher is always interesting การเป็นคุณครูนะครับ อย่าลืมคำว่าตรงนี้นะครับ being a teacher เป็นนามธรรมนะครับนะไม่ใช่เป็นบุคคลนะครับ ถ้าเป็นบุคคลนี่ต้องเติม ed การเป็นครูนั้น is always interesting นะครับ เป็นอาชีพที่น่าสนใจอย่างยิ่ง because ก็แปลว่า every day is difficult they are different เพราะว่าชีวิตในแต่ละวันนั้นมีความแตกต่างก็คือสามารถเจอเหตุการณ์แปลกๆนะครับนะในแต่ละวันนั้นไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะเด็กแต่ละคนแต่ละวันนั้น เหตุการณ์ก็จะแตกต่างกันออกไป ตรงนี้ให้ใส่ว่า interesting นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับผม now that he has finished universities ตอนนี้นะครับเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว Lee is a qualified artist architect นะครับ qualify นะครับ qualify ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะครับนะนะครับ qualify ตัวนี้เป็นคำกริยาแปลว่าอ่าอ่าผ่านการคัดเลือกนะครับนะแต่ก็ให้เปลี่ยนเป็น y เป็น i เติม ed นะครับ เพราะจะทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ขยายคำว่า architect ก็แปลว่าเป็นสถาปนิกที่ได้รับผ่านได้ได้ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วนะครับ ความหมายประมาณนั้น ต่อไปมาเรียน idiom นะครับ idiom ก็คือสำนวนนะครับนะสำนวนก็คือ choose the correct word in the second sentence to complete the idiom in bold ให้เลือกคำที่ถูกต้องนะครับในประโยคที่สองนะครับ เพื่อที่จะทำสำนวนให้เหมือนกับสำนวนในตัวทึบนะครับ whose meaning is given in the first sentence แล้วก็ความหมายข้อไหนนะครับที่ได้ให้ไว้ในประโยคแรกนะครับ Are there similar idioms in your language นะครับ แล้วก็มีสำนวนไหนที่เหมือนกันในภาษาของคุณหรือเปล่า ประโยคแรกนะครับก็บอก Laura believed they would ask her to leave ประโยคแรกกับประโยคสองเหมือนกันนะครับนะ นั่นก็คือนะครับ she thought she would she would get the bag.
หล่อนคิดว่านะครับนะหล่อนนั้น would ask her to leave นะครับ ความหมายเดียวกันกับ get นะครับเขาบอกให้ขีดเส้นใต้หรือเปล่านะครับนะ ให้ทำให้ถูกต้องเนี่ยคุณครูขีดเส้นใต้ให้ดูก็แล้วกันนะครับนะคำว่า get the bag ถ้าแปลตรงๆแปลว่าได้ถุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะแต่ความหมายนั่นก็คือว่า would ask her to leave นะครับความหมายก็คือ เขาเชื่อเหลือเกินนะครับว่า they would ask her to leave คือเขาคงจะอนุญาตให้หล่อน ออกไปนะครับนะออกไปไหนก็แล้วแต่อาจจะอนุญาต นะครับไปทำธุระไปไหนก็แล้วแต่นะครับลอร่าคงจะได้รับการอนุญาตก็เลยพูดเป็นสำนวนว่า get the bag นะครับ เข้าใจไหมครับ get นะครับนะ เขาบอกว่าสำนวนที่สองมีความหมายเหมือนกันกับสำนวนแรกอย่างไร นะครับคุณครูขีดเส้นใต้ให้ดูแล้วอ่ะมาดูข้อที่สองเพื่อความเข้าใจดียิ่งขึ้น This factory operates all day and all night. โรงงานอุตสาหกรรมแห่งนี้นะครับได้ทำงานนะครับนะตลอดทั้งวันและตลอดทั้งคืนคือทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย ก็จะคล้ายกับสำนวนว่า this factory operates นะครับ round the clock ซึ่งถ้าแปลตรงๆแปลว่า รอบนาฬิกา แต่ความหมายคำว่ารอบนาฬิกาในที่นี้อย่าแปลว่ารอบนาฬิกานะครับให้แปลว่าทั้งวันทั้งคืนซึ่งตรงกับประโยคแรกคือ all day and all night นะครับแปลว่าทั้งวันทั้งคืน ไปข้อที่สามต่อนะครับ Bill stopped working and went home at six p m. จอห์นนะครับได้ เลิกงานนะครับคำว่า stop working เนี่ยคือเลิกงานแล้วก็กลับบ้านทันทีเลยเวลาหกโมงเย็น ก็เปลี่ยนเป็นประโยคใหม่เป็น at six p m นะครับเวลาหกโมงเย็น Bill Bill นะครับก็จะ call name it a day นะครับหรือว่า name it a day กับ call it a day นะครับ คำว่า name กับคำว่า call เนี่ยใช้แทนกันได้ ก็แปลเหมือนกันนะครับนะ call name อ่า call it a day หรือว่า name it a day แปลว่า went home นะครับ นั่นก็คือกลับบ้านทันทีทันใดนะครับนะหรือว่าเลิก สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปทำสิ่งอื่นสิ่งสิ่งอื่นนะครับ คือเลิกเลิกได้แล้วนะครับกลับบ้านได้เลยประมาณนั้นนะครับความหมาย คำว่า name it a day ข้อที่สี่ครับ Henry was asked to leave his last job. Was asked to leave his last job นะครับ was asked to leave นะครับตรงนี้แปลตามคำศัพท์แปลว่าถูกขอร้องให้ออก คำว่าถูกขอร้องให้ออกก็ต้องแปลอีกทีหนึ่งก็แปลว่าไล่ออกนะครับนะ ถูกขอร้องให้ออกก็คือไล่ออก ดังนั้นประโยคแรกก็ต้องแปลว่าถูกไล่ออกนะครับนะเฮนรี่ถูกไล่ออกจากงานล่าสุด ที่ไปทำงานล่าสุดเนี่ยถูกไล่ออกซะแล้ว ก็จะแปลเหมือนกับสำนวนข้างล่างนะครับคือ got fired ซึ่งแปลว่า อ่า เกิดไฟลุกเป็นไฟขึ้นมา หรือว่าช็อตขึ้นมานะครับ ก็ความหมายเดียวกันนะครับคำว่าลุกเป็นไฟในที่นี้แปลว่าถูกไล่ออกนะครับนะ อย่าไปแปลว่าลุกเป็นไฟเฮนรี่ถูกไล่ออกนะครับ จากงานที่กระทำล่าสุดนี้นะครับ งานที่ไปทำล่าสุดนี้ถูกไล่ออกอีกแล้ว โอเคนะครับผมดังนั้นก็ ตรงนี้เดี๋ยวนะครับแหมคุณครูลืม โทษทีนะครับนะลืมเอาภาพของสำนวนนะครับ phrasal verb มาใส่ไว้ให้ ตรงนี้มีสำนวนนะครับผมในการเติมเอาเป็นว่าท่านผู้ชมที่ไม่ใช่นักเรียนนะครับนะก็จินตนาการตามไปก็แล้วกันนะครับ แต่สำหรับนักเรียนนะครับนะที่มีหนังสือก็เปิดหนังสือประกอบด้วยนะครับนะคุณครูลืมเอาภาพมา ก็คือสำนวนนะครับสำนวนคำว่า look through นะครับนะ คำว่า put through คำว่า carry through คำว่า go through แล้วก็คำว่า fall through นะครับ ซึ่งเป็นกริยาวลีนะครับ เป็น phrasal verb นะครับว่านำเอาคำว่าอะไรมาเติม เติมเสร็จนะครับนะก็จะมีความหมายเหมือนกับ ตัวทึบในวงกลมนี้นะครับ ดังนั้นเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะครับนะ ก็คือ can you ตรงนี้ให้นักเรียนใส่คำว่า put นะครับ put put แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่คำว่า through นะครับ through ก็คือ t h r o u g h นะครับ through ที่แปลว่าผ่านนะครับ ที่ว่าแปลว่าผ่านตลอดนะครับ through หรือว่าตลอด T H R O U G H นะครับ ดังนั้น put through นะครับนะ ก็จะแปลว่า connect by phone นะครับ นั่นก็คือต่อสายนะครับ ต่อสายโทรศัพท์ Can you put me through Mister Smith ก็แปลว่ากรุณาช่วยต่อสาย กรุณาเรียนสายฉัน กรุณาเรียนสายคุณสมิธหน่อยได้ไหมครับ ประมาณนี้นะครับนะ คือฉันต้องการพูดกับคุณสมิธนะครับนะกรุณาต่อสายให้หน่อยได้ไหมครับ ประมาณนั้นนะครับนะ เวลาแปลก็คือ connect by phone เรามาดูข้อ สอง ต่อนะครับ John's working and difficult projects but I am sure he can carry through นะครับ ตรงนี้ใส่ carry นะครับ C A R R Y carry ที่แปลว่าแบกแปลว่าพกแปลว่าหามนะครับ through ก็ through ตัวเดิมนะครับ T H R O U G H carry through ก็เป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าทำให้เรียบร้อยทำให้สำเร็จนะครับทำให้ประสบความสำเร็จ ก็เลยแปลว่าการทำงานของจอห์นนั้นนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ยากเหลือเกินนะครับ แต่ฉันก็มั่นใจว่าจอห์นนั้นสามารถทำงานนั้นให้สำเร็จได้ ก็เป็น he can carry through นะครับ โอเคนะผ่านนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ this plans of uh, for opening a new branch ตรงนี้ให้เติมคำว่า fell through นะครับ F E L L fell ที่แปลว่าตกนะครับนะ แปลว่าตกแปลว่าหล่น F E L L แล้วก็ through เหมือนเดิมนะครับ T H R O U G H fell through นะครับ ก็แปลว่าตกเนี่ยนะครับ ตกในที่นี้ก็คือยกเลิกนะครับ ล้มเลิก นะครับ Uh, their plans for opening a new branch fell through ก็แปลว่า โครงการที่เขาจะเปิดสาขาใหม่นั้นได้ล้มเลิกอ่ะล้มเลิกก็ได้นะครับนะ fell through due to lack of money นะครับเนื่องมาจากว่า due to แปลเนื่องจากว่าขาดเงินนะครับนะหรือเงินไม่เพียงพอนะครับ lack of money ข้อที่สี่ครับ Sue ตรงนี้นะครับให้เติมคำว่า went through นะครับ W E N T นะครับ went T H R O U G H นะครับ went through หรือว่าปกติแล้วมันเป็น go through นะครับ แต่เราเปลี่ยน go เป็น went นะครับ through อ่า Sue คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ Sue ชื่อคน through went through a painful time when she got fired นี่ got fired เมื่อกี้เราเรียนมาแล้วนะ แปลว่าถูกไล่ออกนะครับ ดังนั้นก็แปลว่า through นั้นมีประสบการณ์นะครับนะคำว่า went through แปลว่ามีประสบการณ์ มีประสบการณ์หรือได้รับประสบการณ์ เวลาที่แสนจะเจ็บปวดอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อหล่อนนั้นถูกไล่ออกนะหรือแปลว่าหล่อนถูกไล่ออกนะครับ หล่อนก็เลยได้ประสบการณ์อันที่เจ็บปวด อันน่าเจ็บปวดเอามากๆ แปลว่าประมาณนั้นก็ได้นะครับคำว่า went through แปลว่าได้รับประสบการณ์ ไปข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะให้ใส่คำว่า look through นะครับ L O O K look นะครับ through T H R O U G H Why don't you look through the local paper for a vacancy? ดังนั้น look through แปลว่า look at quickly นะครับ แปลว่าให้มองหาอย่างรวดเร็ว ก็แปลว่าทำไมเธอไม่หางานนะครับ งานว่างนะครับ vacancy ทำไมเธอไม่หางานว่างจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะครับนะ local paper paper ตัวนี้ไม่ได้แปลว่ากระดาษนะครับ แปลว่าหนังสือพิมพ์นะครับนะทำไมเธอไม่มองหางานว่างนะครับ ในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่างด่วนเลยละครับนะ look through ไว้แปลว่ามองหาอย่างด่วนนะครับ look at quickly L O O K look นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ through T H R O U G H โอเคครับ เป็นอันว่าจบนะคุณครูก็หมดเสียงพอดีเลย เตรียมไว้จนถึงหน้า ห้าสิบห้า แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเอาดื้อๆแค่นี้ก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับ